สวัสดีจ้า ตอนนี้กำลังตำกระเทียมอยู่เด้อจ้ะ สิหมักหูหมูไว้ย่างจ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็สิดูร้อนๆแหน่เด้อจ้ะ น่าสิเบิดหนาวแล้ว คุณพ่อ แซ่บบ่ ต้มหมูจ้ะ ตุ๋นเปื่อยเปื่อยเลย พอแล้วกิน ตุ๋นต้มแบบเปื่อยๆก็มีจ้ะ เฮ็ดเป็นต้มเล้งก็ได้นะจ้ะ แต่ตัวนี้สิเอาไว้อันย่างจ้ะ มื้อนี้อยู่กันครบทีมเด้อค่ะ คุณพ่อก็อยู่ คุณแม่ก็อยู่ น้อง น้อง น้องไผ่ น้องชาย หลานชายก็อยู่จ้า คุณแม่นอนอยู่ค่ะ บ่ได้นอนเมื่อคืน เสียงสิดูแหบๆแหน่เด้อจ้ะ เหมือนไอหวัดลงคอน่ะ คุณหนูด่างก็มาบัดนี้ ลูกหลาก็มาบัดนี้ อีหลาบักหลาน้อยก็มา บ่าวนี่ไหนคิมมี่อยู่ไหน พอเราตำกระเทียมได้ที่แล้วเนาะจ้ะ สูตรนี้ก็คือแล้วแต่ผู้ใดมักเนาะจ้ะ สาวลำทองมักแบบใดก็สิเฮ็ดสูตรนั้นนะจ้ะ แต่สูตรนี้เราสิบ่ใส่อันน้องชูรสนะคะ เพราะคุณแม่เลาบ่กินน้องชูรสเนาะ มีกระเทียมด้วยจ้ะ คันผู้ใดมีกระเทียมดำก็ตำกระเทียมดำลงไปนำเลยจ้ะ อย่ามาวุ่นวายนะ อย่ามาวุ่นวายนะ น้องบาวนี่ น้ำตาลอันน้ำตาลทรายแดงจ้ะ ใส่ไปตัดความเค็มเด้อจ้ะ สาวสำทองสิบ่ใส่เกลือเด้อค่ะ แล้วก็จะมีน้องซีอิ๊วขาว เหยาะๆลงไปตามความชอบค่ะ คันเราย่างนะคะ มันก็สิแบบว่าบ่ได้นัวแรงปานนั้นดอกจ้ะ แล้วก็ใส่น้องซอสหอยลงไป แล้วก็ใส่น้องน้ำปลาลงไปค่ะจักหน่อย พอความนัวนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้องพริกไทยป่นด้วยจ้ะ สาวลำพองบ่มีพริกไทยอันนี้เนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ เพราะว่าหาถุงมือ ถุงมือเบิดจ้ะ ถุงมือเบิด นี่นะคะถุงพลาสติกค่ะ คนไปเลยจ้ะ ขยำขยำไปเลย หอมตั้งแต่ยังบ่ทันได้ย่างเลยจ้ะนี่ มักไผมักมันเนาะค่ะ ผู้ใดมักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นจ้ะ สูตรใครสูตรมันค่ะ ไม่มีอะไรตายตัว อยู่ที่การทำน้ำจิ้มแล้วค่ะทีนี้ จะหอมหอม ตอนแรกว่าสิเอาหูมันไว้ตุ๋นจักหน่อยหนึ่ง บ่ตุ๋นแล้วค่ะ เอาย่างดีกว่า โอเค แล้วก็ทิ้งไว้ แช่ตู้เย็นไว้สัก สองสาม ชั่วโมงนะคะ ช่วงเย็นเราค่อยย่างกัน การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบ ชอบรสไหนก็ทำรสนั้นค่ะ <laughs> สิได้โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม โอเคจ้า เดี๋ยวช่วงเย็นเรามาดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง